สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักเรื่องราวที่น่าสนใจที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน เคยไหมคะ อยู่ๆ ก็รู้สึกไม่คุ้นเคยกับสถานที่ที่คุณไปเป็นประจำ หรือรู้สึกว่านี่เป็นครั้งแรกที่คุณมา หรือการมองหน้าเพื่อนของคุณแล้วรู้สึกว่าเราไม่เคยรู้จักคนคนนี้มาก่อน หรือแม้กระทั่งการที่เราพิมพ์อ่านเขียนคำคำหนึ่งอยู่บ่อยครั้ง แต่อยู่ๆกลับรู้สึกว่าคำนี้สะกดแปลกไป ซึ่งปรากฏการณ์นี้มีชื่อเรียกว่าจาเมวู มาดูกันค่ะว่าจาเมวูคืออะไร เกิดจากอะไร และถ้าเกิดขึ้นกับเราแล้ว เราจะรับมือได้อย่างไรบ้าง จาเมวูคืออะไร จาเมวูเป็นภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่าไม่เคยเห็นมาก่อน ตรงข้ามกับคำว่าเดจาวูที่หลายๆคนคงคุ้นเคยอยู่แล้วว่า แปลว่าเคยเห็นมาก่อน แต่ในกรณีของจาเมวู เราจะพบว่าสิ่งที่คุ้นเคยในชีวิตประจำวันกลับรู้สึกแปลกและไม่คุ้นเคยเลย เช่น นึกคำง่ายๆที่เคยใช้บ่อยๆไม่ออก บ้านที่คุณอาศัยอยู่มาตั้งแต่เด็กๆ แต่อยู่ๆกลับรู้สึกว่าไม่เคยอยู่บ้านนี้ หรืองานอดิเรกที่คุณทำเป็นประจำ แต่อยู่ๆก็รู้สึกไม่คุ้นเคย เหมือนเพิ่งทำมันเป็นครั้งแรกซะอย่างนั้น แล้วปรากฏการณ์จาเมวูแตกต่างจากปรากฏการณ์เดจาวูอย่างไร จาเมวูคือการที่เรารู้สึกแปลกหรือไม่คุ้นเคยกับสิ่งที่เรารู้จักกันดี ส่วนเดจาวูเป็นความรู้สึกตรงกันข้าม คือเรารู้สึกคุ้นเคยกับสถานการณ์หรือสถานที่ใหม่ๆ เหมือนเคยเจอมาก่อนทั้งที่ไม่เคยเจอจริงๆ ทั้งสองปรากฏการณ์นี้เกิดจากการที่สมองประมวลผลผิดพลาดแต่ในรูปแบบที่ต่างกัน แล้วอะไรเป็นสาเหตุของจาเมวูกันล่ะ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าปรากฏการณ์นี้เกิดจากการที่สมองของเราประมวลผลผิดพลาดในบางจุด หรืออาจเป็นผลมาจากความเมื่อยล้าทางจิตใจและร่างกาย ทำให้สมองของเราไม่สามารถจำข้อมูลที่คุ้นเคยได้อย่างถูกต้อง มันอาจเกิดขึ้นเมื่อเราเจอสิ่งเดิมๆซ้ำๆบ่อยเกินไป จนทำให้สมองเริ่มสับสนว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งใหม่หรือสิ่งเก่า การวิจัยพบว่าการนอนหลับไม่เพียงพอหรือความเครียดก็เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดจาเมวูได้เช่นกัน หรือในกรณีที่เป็นโรคทางสมอง เช่น โรคลมชักหรือไมเกรนก็อาจทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้ได้ค่ะ แล้วถ้าเราเกิดจาเมวูขึ้นมา เราจะรับมือได้อย่างไร ข่าวดีคือ จาเมวูเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ มันเป็นเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน สิ่งที่เราสามารถทำได้คือ การพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะการนอนหลับอย่างเหมาะสม จะช่วยให้สมองมีเวลาฟื้นฟูและประมวลผลได้อย่างถูกต้อง นอกจากนี้การลดความเครียดด้วยการทำสมาธิหรือการออกกำลังกาย ก็สามารถช่วยให้สมองทำงานได้ดีขึ้น และลดโอกาสการเกิดจาเมวูได้ค่ะ ถ้าในกรณีที่คุณรู้สึกเกิดจาเมวูขึ้นมาในสถานการณ์จริง เช่น เวลาที่คุณมองเห็นสิ่งที่คุ้นเคยและรู้สึกแปลก ให้ลองหยุดพักสักครู่ หายใจลึกๆ และเตือนตัวเองว่าสิ่งที่คุณเห็นหรือประสบอยู่นั้น เป็นเรื่องที่คุ้นเคย สิ่งนี้จะช่วยให้สมองค่อยๆผ่อนคลายได้ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ